นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับโดยวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเราก็มาอยู่กันใน map นะฮะที่มีชื่อว่าเอ่อ Dusty Detector นะครับหรือว่าเป็นการที่เราจะมาค้นหาของนะผมในทะเลทรายนะผมหลังบ้านเรานะฮะก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็เป็นเกมง่ายๆนะคุณผู้ชมก็คือก็แค่เอาเครื่องเนี่ยเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเจอไอ้ตุ่มเขียวๆแบบเมื่อกี้อยู่ไหนวะ อันนี้นี่อันนี้เจอตุ่มแบบเขียวๆเมื่อกี้นะง่ายๆนะขุดลงไปเลยฮะคุณผู้ชม เออนะฮะไปเจอ map นี้มานะผมใน Roblox นะฮะ ก็แน่แหละกูเล่นเกม Roblox อยู่เนาะนะฮะ ไปเจอ map นี้มานะครับระหว่างที่แบบเลื่อนหาอยู่นะว่าไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีนะครับก็เลยแบบตัดสินใจว่าเออเล่นเกมนี้แล้วกันนะฮะ คุณผู้ชม โอเคพอเราเจอไอ้เขียวๆเนี่ยเราก็ขุดลงไปนะฮะซึ่งอะไรเนี่ยกูเจออะไรเนี่ย เราเจอเกือกม้านะฮะคุณผู้ชมฮะผมว่ามันน่าจะมีอะไรอีกงั้นเราก็จะขุดลงไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมฮะชึบ แต่ว่าถ้าสมมุติว่านะคุณผู้ชมรู้สึกว่ายิ่งขุดไปยิ่งสูญเปล่านะฮะก็ เอานี่มาค้นหาต่อก็ได้นะเผื่อแบบ เออเราขุดมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เจออะไรสักทีนะก็ออกจากหลุมเถอะฮะคุณผู้ชมฮะ โอเค บอกไงอะ X-ray Vision คืออะไรวะแต่ว่าน่าน่าจะเสียตังค์ว่ะผมขออนุญาต ออกไงอะ พี่ครับผมออกไม่ได้พี่ พี่ครับ พี่ครับ พี่ผมออกไม่ได้ Surface อ้าวอ๋อลืมมาคุณผู้ชมเออกดกดปุ่มเมื่อกี้นะครับกลับบ้านได้นะผมโง่เองครับคุณผู้ชมขอโทษด้วยนะฮะเอ้ยนี่นี่นี่นะผมก็จะมีสีเขียวนะกับสีขาวนะซึ่งผมว่าน่าจะมีสีอื่นอีกแล้วนะครับเพราะว่าแต่ว่าผมยังเล่นไม่ไอ้นั่นเลยนะคุณผู้ชมโอเค เราขุดไปเรื่อยนะคุณผู้ชม ชึบอ่าเราเจอขวดนะอันนี้น่าจะเป็นไอ้นั่นแหละหนึ่งนะไอ้ขาวๆ ผมว่าไอ้ขาวๆน่าจะไม่ค่อยเอ่อไอ้นั่นเท่าไหร่นะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบสีเขียวๆอะไรเงี้ยน่าจะ ของดีนะคุณผู้ชม ชึบ ขวดเหล้าอีกแน่อีกแน่เลยว่ะ เอ้ยคุณผู้ชมไม่ได้อัดคลิปนานลิ้นเปรี้ยนะคุณผู้ชมโทษทีแล้วแล้วนะคุณผู้ชมลิ้นเปรี้ยหมดเลยนะฮะ ชึบ เพิ่งมีเวลาว่างมาอัดนี่แหละฮะคุณผู้ชมมาเพราะว่า ช่วงนี้ ยุ่งมากนะคุณผู้ชมฮะเรียนเป็นเด็กฟิล์มก็อย่างนี้แหละฮะ งานเยอะนะฮะคุณผู้ชม บางครั้งเขาไม่ได้เชิญเราเราก็ไปนะฮะคุณผู้ชมเออนะฮะ เขาเรียกว่าเออไปสร้างบุญคุณซึ่งกันและกันนะครับ ในเมื่อเราไปช่วยกองเขาแล้วนะครับเมื่อถึงเวลาที่กองเราต้องถ่ายนะครับเขาก็จะมาช่วยกองเรานะครับ <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยว เราจะเราต้องไปขายใคร เพราะผมรู้สึกว่าเราสามารถนำไปขายได้นะครับคนนี้หรือเปล่า สวัสดีครับ คุณคือบัฟฟาโลบิล อ่าควายบิลโอ้โทษทีโทษที สวัสดี เออฉันต้องการที่จะ ฉันต้องการที่จะขาย ขายหมดเลยแล้วกันนะ อุ้ยนี่ไงไปแล้ว โอ้ตังเราเพิ่มมาเป็นสองร้อยแปดสิบสี่นะฮะ เฮ้ยนี่เราสามารถที่จะ หนึ่งร้อยบาทได้เออเหล็กนะ steel shovel นะ สองสองสองพันห้าโอเค กูงั้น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 เอาอันนี้ก่อนก็ได้ครับ อันนี้ plate นะอันนี้ speedy อ่ะเอ้ย อันนี้ร้อยหนึ่งไม่ดีแสดงว่าอันนี้สีแดงนะ ดีดีดีความเร็วนะฮะเยอะแต่ว่า power โคตรต่ำนะฮะแล้วเนี่ย อันนี้ โอเคกูซื้อนั้นแล้วกันนะฮะอย่างน้อยเราก็ได้ความเร็วนะคุณผู้ชมชึบโอเค you now own pack อยู่ไหนวะ shovel อ่ะนี่ไง shovel อ่าโอเคเจอได้แล้วโอเค ก็คือ speed นะค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าพลังในการขุดค่อนข้างต่ำตมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าสมมติขุดเร็วแต่ขุดได้น้อยก็น่าจะดีกว่านะ ดีกว่าแบบขุดช้านะฮะแล้วก็ได้ช้านะ เฮ้ยนี่นี่นี่โอเคไหนลอง เฮ้ยเขาว่าเร็วเหรอไอ้น้องไหนลองสิ ไหน ชืบ อืมขุดไวจริงด้วยว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรอ่ะ fish hook โอ้เบ็ดตกปลาโอเค ได้เอ้ยไม่ใช่เบ็ดตกปลาที่ตะขอนะตะขอเบ็ดตกปลานะคุณผู้ชมอุ้ยนี่นี่เจอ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 อีก ขุดอีก ชึบ เรียบร้อย ชึบ แล้วไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมคนน้อยๆนะเพราะผมเล่นในเอ่อเซิร์ฟ private นะคุณผู้ชม เพราะว่าเล่นในเซิร์ฟปกติแล้วเนี่ยคนเยอะนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยผมอัดคลิปไปอยู่ดีแม่งมีคนขุดได้เรือดำน้ำนะคุณผู้ชมเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออนะฮะ ก็ไปปล่อยเข้าไปนะฮะคุณผู้ชมไปสร้างเล่น private เองดีกว่านะจะได้เฮ้ยฟ้าสีฟ้า เฮ้ย ผมว่านี้แม่งของแรว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยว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 จะลองขุดชึบ เอ้ย ขุดอีก ชึบ หุย เจอแล้วนี่ไง หมดยัง เฮ้ยเออโอเคหมดแล้วเมื่อกี้น่าจะเป็นของที่เรา เฮ้ยนี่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 อะไรอะอะไรอะ เฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้มันมีหลายสีอันนี้หลายสี มันต้องของดีแน่นอนนะคุณผู้ชมเฮ้ยอะไรวะ ฮะ เอ้ยเดี๋ยว ว่ามันนี่ได้ไง เพราะว่าผมไม่ได้กดตรงเอ้ยนี่ไงสีลุง เฮ้ยลุงว่ะลุงคุณผู้ชม เรือดำน้ำเรือดำน้ำเว้ยคุณผู้ชมเชื่อผม เรือดำน้ำมันต้องเป็นเรือดำน้ำแน่นอน ชึบ อึบ ชึบ ชึบ วิลึกลึกลึกอันนี้ลึกอันนี้ลึก ชึบเอ้ยไปอีกว่ะ ตอนนี้เราได้เออตะขอเบ็ดตกปลานะกับกล่องมานะคุณผู้ชม เฮ้ยเจอแล้วอะไรอ่ะ โอ้ยเชี่ยเรือดำน้ำจริงด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย โอ้ย แม่งแม่งเรือดำน้ำจริงด้วยโอ้โห ยังใหญ่นะฮะคุณผู้ชม เช็ดเข้ โคตรเท่นะคุณผู้ชม submarine นะ นึกเดี๋ยวนะมึงหนักหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยกิโลแต่กูยกได้ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่แค่เรือดำน้ำแล้วที่เทพกูนี่ก็เทพ แม่แข็งแรงขนาดนี้นะฮะ โอเคมา เอ้ยเรือดำน้ำนี่มันขายได้เท่าไหร่วะคุณผู้ชม ผมว่ามันน่าจะมีโอกาสออกน้อยแน่เลยไอ้สิ่งที่ผมถืออยู่เนี่ยคุณผู้ชม แล้วเราเอาไปทำอะไรได้บ้างวะ เอ้ยอันนี้ Rust Detector อันนี้มันก็อันนี้ Steel ใช่ไหม Silver อันนี้ Silver Copper อันนี้ระดับ Gold แล้วหนึ่งพัน ผมว่ามันต้องเอาไปทำอะไรได้แน่เลยวะแต่ผมไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมใครที่ดูเล่นเกมนี้แล้วรู้ก็ อ่ะ how much is this worth อันนี้ราคาเท่าไหร่ ไอเนี่ย ฉันไม่เห็นอะไรเลยอ้าวอ๋อโทษทีสงสัยเราต้องถือด้วยนะคุณผู้ชม อันนี้นี่อันนี้มันราคาเท่าไหร่ หุ้ยสองหมื่นเจ็ด อุ้ย รวยแล้วกูทีนี้ รวยแล้วนะฮะคุณผู้ชมไม่ทำอะไรแล้วนะฮะคุณผู้ชม งั้นเรา เอ่อผมเอ่อผมผมอยากขายเนี่ย ผมอยากขายสิ่งเนี้ย อยากขายเนี่ยครับ เช็คเท่โอ้โห รวยแล้วครับคุณผู้ชม ซื้อสิครับรออะไรล่ะ <laughs> เรารวยก็รวยแล้วคุณผู้ชมหอย เอ้ยนายค่ะรวยแล้ว Obsidian Shovel อันนี้ทอง สี่พัน นะ จะทำไม Obsidian Shovel มันถึง มันมันมันน้อยกว่าทองวะคุณผู้ชมนี่เราจะมาซื้อ ทองนะฮะ เอ่อ speed ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าพลังในการขุดค่อนข้างเยอะนะครับเราจะเอานะฮะคุณผู้ชม อันนี้คือ Obsidian Shovel นะ โอ้ยคุณผู้ชมโอ้โห เอ่อโทษทีครับเปิดมากูขุดเล่นเรือดำน้ำเลยนะฮะ ชึบ ขุด อ่าอันนี้อะไรอะ หม้อ คืออะไรวะ โอ้หมวกทหารสงครามโลกครั้งที่สองนะคุณผู้ชม เจอแกะสีขาวแกะ เฮ้ยพี่ผมต้องการสีรุ้งอ่ะ ไม่แน่ถ้าไอสีรุ้งอันต่อไปเราอาจจะเจอแบบพวกไอกระดูกหรือเสาอะไรอย่างงี้ป่ะ แบบไม่ไม่แน่เราอาจจะเจอแบบบ้านบ้านบ้านเนี่ยบ้านบ้านหลังหนึ่งอะไรเงี้ย แบบจมอยู่ในดินน่ะโดนทรายพัดอะไรเงี้ย เฮ้ยหรือไม่แน่เราอาจจะเจอหนอน ดูนอ่ะ ดีซานเอาไกอีบ เฮ้ย เพ้อไปใหญ่แล้วคุณผู้ชมเพ้อแล้วนะคุณผู้ชมเฮ้ยนี่ไงเกิดแก เพอนะเพอเพอรีซานเอาไกอีฟอะไรล่ะ เอาตัวเองให้รอดก่อนตอนนี้มันค่อยมารีซานเอาไกอีฟนะคุณผู้ชมเฮ้ยจึ๊บอ่าโอเค ผมอยากได้สีม่วงอะฮะไม่ได้อยากได้สีเนี่ย สีฟ้าก็ได้อะ อยากได้สีอื่นนะ ว่าแต่เราถ้าสมมุติว่าเราแบบอย่างนี้แล้วเราสามารถที่จะไปที่อื่นได้ไหม เอ้ยอะไรวะ ไม่โหลดเลยมันคืออะไรอะ น่าจะคืออะไรไม่รู้อ่ะคุณผู้ชม โอเค นั่นคือใครสวัสดีครับ คุณ บายอะบายอะไรวะเนี่ยบายอะ เอ๊ะเสาแม่งบังบายอะแท็กเตอร์อ๋อนี่มีแท็กเตอร์ โอ้ why hi there เออทำไมเออไหนอยากอยากเห็นแท็กเตอร์ไหม โอ้ที่ขุดนะคุณผู้ชม เฮ้ย อันนี้ oil rusty ก็คือสนิม metal เมเนน Red Rover เขามีแต่ Range Rover นี่ Red Rover นะ Steel Steel อะไรเนี่ย Steel Stallion โอ้เท่ชื่อเท่ Blue Steel Beast กับ Go Gator ถ้าสมมติ ถ้าเรา เอาสองหมื่นเงินสองหมื่นไปซื้อแล้วเราเหลือสองพัน เราซื้อพวกของนั้นตันหมดแล้วไม่เป็นไรคุณผู้ชมกูใช้เงินโคตรฟุ่มเฟือยเลยอะไรวะเนี่ย ผู้ชมมาอย่าทำตามนะอย่าอย่าทำตามนะเก็บเก็บเงินไว้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะมาทำตามผมแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เราจะไปขุดหาเรือดำน้ำไอ้ที่อะไรติดติดกระบองเพชร มึงรถคันตั้งเบลเลอร์มึงขับติดกระบองเพชรเนี่ยนะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเวลาแล้วคุณผู้ชมติดแล้ววะ อ่าโอเคไป แต่ว่าถ้าขับเร็วขนาดนี้มันก็ไม่มีมันก็จะ ผมว่าผมจะไปไกลหน่อยนะ จะไปไกลขนาดไหน พีระมิดอ่ะเฮ้ย ผมว่าผู้ชม ผมว่าตรงพีระมิดนี่มันต้องแบบมีอะไรดีนะฮะผู้ชมเดี๋ยวเราลองลงกันนะฮะโอเคมีอะไรดีไหมครับเฮ้ยสีฟ้าโอเค ขุด ชึบ ว้า ขุดอีก เฮ้ย ว้า เฮ้ยรถไฟมาแล้วคืออะไรวะ มีไหม อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ ผมดูยังไงวะ ไม่ไม่ไม่จะกูจะดูเนี่ยยังไงเนี่ย equipment equipment bag detector book ตอนนี้มีอะไรบ้างโอเค เราเราได้ diamond อ๋อโออ๋อโอเค ตอนนี้เราได้ เอ่อตะขอไหมไปแล้ว หมวกไปแล้วนะ กล่องไปแล้ว ขวดน้ำไปแล้ว เพชรไปแล้ว Bloxy Cola ยังไม่ได้ มีอุกกาบาตด้วยเหรอ มีรถถังนะ มี Strength Saucer Special Stone Strength Rock อ๋อ ก็คือหินแปลกๆเราก็ได้แล้วนะ Medium Cactus เอาตรงไอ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 กระบองเพชรกูหยิบแถวนี้ก็ได้มั้งมึงขุดหาทำไมวะ โอเคคุณผู้ชม ใครเนี่ย Merchants แอมมอนอ่ะสวัสดีแอมมอน อู้เดี๋ยวเดี๋ยว สองแสน Did you find any of our lost relics? เราเออผมผมอยากขายของครับ ขายขายขายไหม พันแปดโอ้ขอบคุณครับ อันนี้ฮะ สองสองสองล้านเลยพี่ สอง สองล้านเลยพี่ มันมันมันแพงอะ ลดลดลดได้ไหม ลดได้ไหม ไม่ได้ อะไรนะพี่ กูบอกว่าไม่ได้ไงเวนออกขอขอโทษครับ โอเคนะผู้ชมเราขับมาถึงแบบ ไอช่วงพีระมิดลีแล้วนะผู้ชมมาก็ผมขอตัดจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผู้ชมมาไว้มาเจอกันใหม่ใน part หน้านะผู้ชมมาบ๊ายบายฮะไว้เจอกันใหม่ จุ๊บจุ๊บ